วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาใช้ชีวิตสุดหรูทำเลใจกลางเมืองกับโครงการ HYDE Heritage Thonglor
ผมขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เอ่อเสียสละเวลานะครับมาร่วมงาน Celebration กับเราในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเราได้รับรางวัลเอ่อจาก Asia Pacific Property Award นะครับถึง สอง รางวัลจาก สอง โครงการนะครับ
สิ่งที่เราทำคือเราอยากทำอาคารที่เป็น timeless ที่มี character ที่ชัดเจน แต่ว่าอยู่ให้สบายนะฮะเหมาะสมกับอากาศคนไทย
จุดที่เหมือนกับสามารถมัดใจกรรมการได้จนทำให้เราสามารถได้ได้รางวัลระดับโลกครั้งนี้คืออะไรฮะ
ผมว่าก็น่าจะอย่างที่แจ้งไปก็คือว่าน่าจะเป็นความพอดีที่มันไม่ล้นเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยถึงขนาดเป็น feel แบบมินิมอล
ครับ
แต่เป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางที่ทุกคนรับได้แล้วก็ appreciate ได้ว่านี่คือสิ่งที่สวยงามแล้วก็ timeless แล้วก็ luxury